อะไรกระสุนปืนนะที่ มีปัญหาผมขอเท้าความก่อนนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย หมายความว่า หลังจากที่นายอธิปรัตน์เนี่ย หมดวาระในการเป็นนายกสมาคมแล้ว นายอธิปรัตน์ก็เลือกท่านคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างเป็นนายกสมาคม นะกรมการปกครองจดทะเบียนสคหกให้กับคณะทำงานของรัฐไม่ไม่ให้เป็นคณะทำงานละก็แต่งตั้ง แต่งตั้งพลขัน กีฬายิงปืนในนามแห่งประเทศไทยตามคำสั่งที่ห้าในเรื่องกระสุนปืนตามที่ สถานีไทยโทรปูนฝึกซ้อมให้นักกีฬาซีเกมชุดที่จะไปสิงคโปร์ได้
ผิดกฎหมาย
นะเนื่องจากมันผิดกฎหมาย คณะทำงานสั่งซื้อไม่ได้นะครับคณะทำงานที่
เก่า
ที่ของสมาคมมีเก่าๆซึ่งนักกีฬาหรือผู้บริหารเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมเป็นนักกีฬาเก่าผมก็ซื้อจากสมาคมเมื่อสมัยก่อนนะเมื่อกี้มาเก็บไว้นะรวบรวมแล้วก็ไปมอบให้นักกีฬาเนี่ย
เป็นมอบให้คนนี้
อ่า
ไม่มี
มอบให้มอบให้นักกีฬาเอาไปซ้อมกัน และหลักฐานพวกผมก็มีที่เราซื้อไว้สมัยก่อนเนี่ย นี่บินเนี่ยมันมัน
นายอธิรัตน์ กัญจนสุวรรณอ้างว่า นักกีฬาใช้กระสุนมาได้อะไรยังไงใช่ไหมฮะโดยอ้างว่า สมาคมอุบล เอาลูกกระสุนมาจริงๆ ผมว่าเขาก็เอาเข้ามาถูกต้องนะฮะเพียงแต่ว่ากระสุนนั้น ข้ามเขตไม่ได้แล้วก็ในอดีต ของท่านมนตรีที่ว่ามอบอำนาจให้หมอชัยเป็นคน
ผมจะเอากระสุนมายิงปืนเนี่ยผมก็ก็กระสุนมามาถึงผมก็มอบให้วาระเลือกพวกผมขึ้นมาบริหารแทนนะมีพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ ธูปกระจ่างเป็น นายกสมาคมเนี่ย ผมก็ทำหนังสือถึงกกท นะว่ากรมการปกครองตอบไม่ชัดเจนงี้ดีกว่า ก็ถ้ามันไม่ถูกต้องในกรมการปกครองเขาจะจดให้ได้ยังไงนะกรมการปกครองเนี่ยเขามีนักกฎหมายนี่ไม่ไม่น้อยนะที่เขาพิจารณาเนี่ยก่อนเขาจะกลั่นกรองแล้วจะมาจดให้พวกผมเนี่ย
ทำให้นักกีฬาเสียหาย
อ่านักกีฬาก็ขาดโอกาสไง
ว่ามุ่งมั่น นะครับ มุ่งมั่น ที่จะไปทำชื่อเสียงประเทศชาตินะครับ ที่วางไว้ไม่รู้ใครแพ้ข่าวนะเก้าเหรียญที่วางไว้ก็น่าจะประมาณสี่ถึงห้าเหรียญ
ไหนอะ
ที่หนังกระสุน ที่อยากให้เลย
ไหน ไหนอ่ะ